สวัสดีครับชาว AdviceClub ทุกท่านครับผมวันนี้ครับเราได้ CPU ตัวแรงที่สุดมาแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น CPU ที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับเป็น AMD Ryzen 9 7950X3D นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ครับผมมีความคล้ายคลึงกับตัว AMD Ryzen 9 7950X ครับมีทั้ง Core และ Thread และ Boost Speed เนี่ยเหมือนกันเปี๊ยบเลย ซึ่งตัวนี้ครับมีความแตกต่างอยู่ที่ตัว cache นั่นเองครับผมตัวนี้ครับมีอยู่ที่ 144 MB นะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น 7950X เนี่ยมีอยู่ที่ 80 MB ด้วยกัน ซึ่งมีความแตกต่างในการจ่ายข้อมูลเนี่ยเร็วกว่าค่อนข้างมากเลยก็ว่าได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการตัดต่อวิดีโอหรือการเปิดโปรแกรมต่างๆเนี่ยตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเร็วจีแน่นอนครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบ performance เนี่ยแบบจัดหนักจัดเต็มเลยในการเล่นเกมของเจ้า CPU ตัวนี้นั่นเองครับผมเพราะว่าเขาเคลมว่าเป็น CPU ที่เล่นเกมได้ดีที่สุดเลยนะฮะและเราเนี่ยก็จะมาทดสอบการเล่นเกมแบบจริง ๆ จังๆเลยนะฮะและมีสเปคอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเรามาแนะนำกันให้ดูอีกทีนึงครับผมในส่วนของสเปค CPU นะครับที่เราใช้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับได้แก่ AMD Ryzen 9 7950X3D นั่นเองครับผมตัวนี้ครับมี codename อยู่ที่ Raphael นั่นเองครับผมมีเทคโนโลยี 5 นาโนเมตร และ Max TDP เนี่ยอยู่ที่ 120 วัตต์เลยทีเดียวและผมบอกเลยว่าซิ่งแน่นอนครับ ส่วน core นะครับอยู่ที่ 16 core 32 thread ด้วยกันนั่นเองครับ ในตัวเมนบอร์ดสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครับเป็น AM5 นั่นเองครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะมีซีรีส์ AM5 มาเรื่อยๆครับผมเราสามารถใช้ได้แบบยาวๆเลยทีเดียวเชียวครับ ส่วนการทดสอบ CPU Z ครับ Single Thread เนี่ยคะแนนอยู่ที่ 712 คะแนนด้วยกันครับ ส่วน Multi Thread นะครับคะแนนอยู่ที่ 15,148 คะแนนครับผม และถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ Cinebench R23 กันครับสำหรับโปรแกรม Cinebench R23 นะครับผมผลทดสอบออกมาแล้วครับ Multi Core ครับคะแนนอยู่ที่ 35,905 คะแนนครับและ Single Core เนี่ยคะแนนอยู่ที่ 1,858 คะแนนด้วยกันครับผมต้องบอกเลยว่าในการเปรียบเทียบประสิทธิภาพนะครับผมของด้านซ้ายมือเนี่ยคะแนนอยู่อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับผมบอกเลยว่าซิ่งจริงๆครับ และเกมแรกนะครับที่เราจะมาทดสอบเนี่ยอย่างเกม Helldiver นั่นเองครับผมปรับค่า setting ต้องบอกเลยว่าปรับสุดทุกอย่างอะไรที่ปรับได้ก็ปรับไปให้หมดนะครับกราฟิกของตัวเกมนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วก็ใช้ performance เนี่ยของตัว CPU AMD เรานะครับที่เป็น Ryzen 9 7950X3D เนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ 50%เท่านั้น และความร้อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 องศาเท่านั้นเองครับผมและ frame rate เนี่ยที่ได้มาครับก็อยู่ที่ประมาณ 90-100 frame rate ด้วยกันครับผมบอกเลยว่าเล่นเกมได้แบบสบายๆปรับสุดได้ทุกอย่างจริงๆครับ และเกมที่2นะครับจะพลาดไม่ได้เลยกับเกมแนว FPS นั่นเองครับผมอย่างเกม Call of Duty Modern Warfare 2 นั่นเองครับผมซึ่งเราปรับประสิทธิภาพของตัวเกมนะครับต้องบอกเลยว่าสุดทุกอย่างจริงๆครับผมและค่าการใช้แรมเนี่ย usage ของตัวแรมเนี่ยก็บอกเลยว่าเหลือเฟือจริงๆครับผมมาดูค่า frame rate กันบ้างดีกว่าครับผมสำหรับการเล่นเกมนี้ครับต้องบอกเลยว่าโคตรเหลือเฟือจริงๆครับผมกับตัว CPU นะครับใช้อยู่ที่ประมาณ 17-18% เท่านั้นเองครับส่วนค่าความร้อนเนี่ยก็ยังคงปกติอยู่ประมาณ 50 องศาครับส่วนค่า frame rate ของตัวนี้นะครับที่เราได้มาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 200 frame rate ถึง 230 frame rate ด้วยกันนะครับต้องบอกเลยว่าเหลือเฟือจริงๆครับ และเกมถัดมานะผมกับเกมแนว Racing กันบ้างครับผมกับเกม Forza Horizon 5 นั่นเองครับผมก็ต้องบอกเลยว่าครับค่า setting ก็ยังคงเหมือนเดิมครับผมปรับสุดได้ก็สุดไปนะฮะและเปอร์เซ็นต์ของการใช้ CPU นะครับผมต้องบอกเลยว่าใช้แบบเหลือๆอีกแล้วนะครับผมประมาณ 15% 20% บ้างแหละนะครับต้องบอกเลยว่าเหลือจริงๆครับและค่าความร้อนเนี่ยต้องบอกว่าต่ำกว่าทุกเกมเลยนะครับผมอยู่ที่ 40 องศาเท่านั้นเองครับและ frame rate ที่ได้มาแล้วครับก็อยู่ที่ประมาณ 120 frame rate ถึง 150 frame rate ด้วยกันเลยนะครับผม และเกมสุดท้ายนะครับเรากลับมาที่เกม FPS กันเหมือนเดิมนะครับผมกับเกม Apex Legends นั่นเองครับต้องบอกเลยว่าใครหลายคนเนี่ยต้องเล่นกันอยู่แล้วครับผมกับเกม Apex Legends นะซึ่งเราเนี่ยอยากจะมาเทียบ performance ให้ดูนะครับผมกับเกมที่แบบว่าไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่และใช้ CPU แรงๆในการเล่นนะครับต้องบอกเลยว่าค่า frame rate เนี่ยตันไปเลยครับ300 frame rate ด้วยกันนะครับและค่าการใช้ CPU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25%เท่านั้นเองและความร้อนก็ไม่เกิน 60 องศาครับต้องบอกเลยว่าเล่นได้แบบสบายๆมากเลยสำหรับเกมนี้ครับที่สำคัญ stream ได้เหลือแหล่แน่นอนครับผมกับเกมนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าโคตรแรงครับผม AMD Ryzen 9 7950X3D นั่นเอง
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า CPU AMD Ryzen 9 7950X3D ครับผมเป็น CPU ที่รองรับการเล่นเกมได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยก็ว่าได้ครับสำหรับใครนะผมที่อยากได้ CPU แรงๆแบบนี้ หรือว่าใครเนี่ยที่อยากไปสุดในวงการการเล่นเกมครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครับตอบโจทย์จริงๆครับผมสำหรับ AMD Ryzen 9 7950X3D นั่นเองครับผมและสามารถช็อปได้แล้วครับผมที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศเลย รวมไปถึงสปปลาวด้วยฮะ และยังมี Advice Online อีกครับผมช็อปได้ตีพุงอยู่บ้านครับผมฝากไว้ด้วยครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับผม สวัสดีครับ